คลิปนี้ ผมพยายามจะซ่อม ไอ้ชุดคลัตช์ของ Ford Fiesta นะฮะคือ Ford Focus เนี่ย ทำไมมันแพงไม่อยากเลยอยากรู้ว่ามันจะซ่อมได้ไหม อย่างอันนี้คือลูกปืนนะฮะ อันดับแรกคือ มัน เป็นพลาสติก ซึ่งเนี่ยพลาสติก ซึ่งมันตั้งแต่ก็เลิกคุย ต่อมาก็คืออันนั้นยังไม่ถึงหมื่น อันนี้หมื่นกว่าตัวละนะนี่คือตัวตั้งลูกหลอก ไอ้ไม่ใช่ลูกหลอกไอ้ตัวดันหวีจานหวีกามปูเขาเรียกกามปู เนี่ยมันเลื่อนได้ที่มันมีปัญหาที่มันเสียเพราะอะไรผมรู้แล้ว มันติดขัด การทำงานของมัน ลักษณะคล้ายๆกับ กระปุก power ของพวงมาลัยรถกระบะนะฮะ คือ มันจะมี เกลียว ที่มอเตอร์เสียบหมุน เสื้อมันก็ เป็นเกลียว เหมือนในตัวกระปุกนะเสื้อในปุก ปัญหาก็คือ ผมลื้อมาถอดใจเลย ไอ้นี่คือลูกปืนมัน52 เม็ด เหมือนไข่ปลาอยู่ใน ไอ้นี้ในนี้ โดยที่มี เขาเรียกหลอดจะดัดไอ้บุกเราจะเรียกหลอดจะดัดใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นพลาสติก แล้วมันแตกที่มีปัญหามันเพราะมันแตกมันกรอบเนี่ยกรอบแตก เป็นร่องปืนคล้ายหลอดจะนัดของเรานี่แหละ นะในปัญหามีอยู่3ตัว แตกแล้วเหลือ2ตัวนี้ตัวเดียวที่สภาพดีสุด มันก็เลยติดขัด ลูกปืนมันก็เลยทะลักล้นออกมาเหมือนกับเราใส่เนี่ยไม่เข้า ตัวแกนเฟืองอ่ะ นะครับมันก็ขัดพอขัดไปไม่ได้ ตัวเข้าไปได้มอเตอร์หมุนอยู่ไปไม่ได้ก็ติดพอติดปุ๊บมอเตอร์มันหมุนต่อแล้ว คลัตช์ก็เหมือนกับว่ามันยก ไม่สุดอ่ะก็เข้าเกียร์ไม่ได้ หรือวืดหรือลื่นหรือหลุดอะไรประมาณเนี้ย ก็มี2ตัวที่แน่ โอ้โหน้ำตาจะไหล ทำมาได้ ดูเม็ดนะนี่หัวไม่ขีดใหญ่กว่าท่านดูเดี๋ยวให้ดูเลย นี่ นิดเดียวโอ้โห แต่ถ้าจะซ่อมก็คือต้องทำ อันเนี้ยหลอดจะน่าจะล็อกใหม่ ทำลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาเข้าไปใน นี้แต่วิธีใส่มันไม่ยากน่าจะมีตอก ตัวเนี้ย ตอกรูเนี้ยปึ๊ก มันเป็นสลักเราดึงแกนออกมา ดึงแกนเกลียวมาแล้วใส่แล้วค่อยยัดเข้าไปแล้วตีสลักน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่เดี๋ยวผมปัญหาคือต้องทำตัวนี้ก่อน ถ้าทำได้ก็ ตัวนี้รู้สึกจะ12,000หรือไงตัวนี้ตัวเดียวนะสองตัวสองกันนี่ล่อ20,000 กว่า แค่นี้ครับไม่มีอะไรเลย แล้วดูขอราคาเป็นหมื่นมันทำมาดูพลาสติกอ่ะ มาทำขายอะไรอ่ะเนี่ยพลาสติกอ่ะ ห่วยแตกโอ้ตาย แม่อย่างนี้มันจะขายของได้หรือ รถมือสองเขาก็ปล่อยทิ้งไปแถวหมดไม่เอาหรอกโอ้โหชุดคลัตช์ชุดนี้50,000มีผ้าลูกปืนไอ้นี่สองตัว50,000ไม่รวมตัวนั้นนะ ไม่รวมมอเตอร์นะ ไม่รวมเกียร์ไม่เสียครับเกียร์ดีมาก ถ้าสามารถทำชุดนี้ไปขับเกียร์ได้นะจับเกียร์แล้วแจ๋วเลยก็แปลงทำเกียร์ธรรมดาได้เนี่ย เพิ่งเกียร์แจ๋วเลย โอเคไม่ทำละพอเลิกนอน โอ้ย